สวัสดีครับผมฉลามนะครับผม ก็รับบทเป็นเคนครับผม character ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเข้ามาทำงานในกรุงเทพกับเซจิเซจิก็คือไอซีเกม ก็นั่นแหละก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นบาร์โฮสครับผมเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็เคนก็จะแบบ แอบรักเซจิเนาะ ต้องติดตามนะครับ แต่ผมทำเต็มที่แล้ว เอ้าเขาจะมาชอบผมไหมเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม แทบจะไม่ต่างครับ เคนก็จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนขี้หยอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็หยอดหยอดเซจิไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อได้ <laughs> เข้าซีนกับเพื่อนครบทุกคนแล้ว ถ้าจะให้เผาเหรอ ก็เผาไอเซจินั่นแหละเขาจะเก๊กตลอดเวลาแล้วก็แบบ keep character ตลอดเวลาแบบเล่นด้วยเขาก็จะแบบดึงหน้าดึงหน้านิดนึง อ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมฉลามนะครับ พิมพ์คำว่าฉลามภาษาไทยใน IG ได้เลยนะครับ ภาษาอังกฤษเป็น CHALARMP ครับผม ฝากนิยาย Deep Night ด้วยนะครับ ให้ไปอ่านที่ Read อะไรครับผม และ Deep Night The Series จะ on air นะครับ วันที่ 7 มีนานะครับผม 5 ทุ่มช่อง Gmm25 ครับฝากด้วยครับผม